ชื่อถนอมศรี อ่าฮะ คำดวงดาว รับราชการครูคือสอนเด็กอ่ะเป็นครูสอนเด็ก
อ๋อเป็นรับราชการทำอะไร
ที่แม่โจ้อะครับซ่อนซ่อนซ่อนเด็กบนบนดอยอะไรแบบนี้
เพจอีจัน
ครับผม
จะมาตามหาคนหายที่ผมจะไป หมู่
หมู่สิบสาม
สิบสามตำบลสันปูเลย
หมู่สิบสามบ้านฝ้ายทอง
บ้านฝ้ายทองเหรอ
ผู้ใหญ่บ้านเขาอยู่ตรงไหนอะครับบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสาม
ครับผม อ่าอันนี้เขาเป็นกำนันครับ
อ๋อกำนัน
อ๋อโอเค
โอเคเราจะไปเจอเขาได้ไหมครับมี
กำนัน เดี๋ยวผมโทรหาให้ครับ
ได้รบกวนพี่หน่อยนะ
ครับผม
ผมจะมาตามคนหาเออคนพัดภาคลูกลูกชายเขาอยู่ที่สุพรรณบุรี
ครับ
จะตามหาแม่ไปเช็คมาแม่เขามีชื่ออยู่ตรงนี้
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเขาอยู่ที่นี่ครับที่สันปูเลย
ชื่อ ถนอมศรีคำดวงดาวพี่คุณปะ
ถนอมสีคำดวงดาว คุ้นๆนะครับ คุ้นๆ
คุณคุณแม่นก่อน
ครับ ป้ออันป้อรู้จักคนชื่อถนอมศรีคำดวงดาวอ่ะ บ้านหัวโค้งเดี๋ยวเดี๋ยวสักใดฮะเนี่ย โค้งจะไปวัดยางทองเพิ่นมาจากเพจอีจันเพิ่นลูกเพิ่นตวยซ้อหา ลูกเพิ่นตวยซ้อหาแม่
เราก็ไปหา
ป้อป้อขอรบกวนป้อมาที่เทศบาลได้ก่อน เพราะทางเพจเพิ่นมาซ้อหาเนี่ยเพิ่นจะขอถามรายละเอียดป้ออะมาที่เทศบาลที่ห้องป้องกันก็ได้ป้อเดี๋ยวให้เพิ่นไปอยู่ห้องป้องกันก็ได้แล้วเดี๋ยวป้อมาเทศบาลไหมเนาะ โอเคครับครับครับ ได้ป่ะเชิญครับนิมนต์ครับ เนี่ยครับพ่อกำนันตำบลสำเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับกำนันครับ
คือบ้านบ้านบ้านเลขที่สี่ทับสองนี่แหละ
ครับกลับไปเช็คกลับไปเช็คมาละ
คือบ้านถนอมศรี
ครับผมถนอมศรีคำดวงดาวอันนี้คำดวงดาวอันนี้นามสกุลเก่าเปิ้นนะ
คำดวงดาว เก่าครับแต่มันเปลี่ยนใหม่เป็นคำละพิษ
ครับ คำลาพิษ แม่นะ
แฟนไปซื้อนายจัน อันนี้มาหาจริงอ่ะ
มาหาแต่แต่เขาพัดพากันสี่สิบกว่าปีละ
โอ้นี่มันใจแล้วกะ
นะ แล้วแล้วความจริงความจริงคือจะได้
ความจริงเปิ้ลก็เปิ้ลเป็นคนมีอาชีพแกะสลักอ่ะป้าถนอมศรีเนี่ยแต่ลูกเปิ้ล
แกสลักบอกเคยเป็นครู
ลูกเปิ้ลทำงานอยู่อย่างสักอย่างเนี้ย หรือว่าลองไปอู้
ลอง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 ไปอู้กับเพื่อนก่อน
ครับครับได้ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวยังไงรบกวนป่อปลาไปด้วย
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยว
ได้ครับ
พ่อกำนันจะปาเฮาเว้ยพ่อกำนันนะครับจะพาเราไปที่บ้านคนแรกถนอมศรีคำดวงดาวอันนี้นามสกุลเขานะตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นถนอมศรีคำราพิษ
อ๋อ
อยู่หมู่สิบสามตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่โอเคเดี๋ยวเราไปอู้กับเปิ้ลพอว่าจะเป็นจะได้นะ ถึงแล้วครับ นี่พ่อหลวง
อันนี้คือบ้านคนไหน
บ้านของถนอมถนอมศรีคำราพิษ พ่อกำนันพ่อกำนัน
อยู่อยู่หมู่ไหนนะที่เราถามได้มา
อันนี้อยู่หมู่สิบสามตอนนี้เราอยู่หมู่สิบสามตำบลสันปูเลยอยู่นะครับเปิ้ลฮ้องว่าบ้านบ้านฝ้ายทอง
มาน่ะ มาหาน่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อแต่ว่านี่ผม
สวัสดีครับน้องที่น้องโทรมานะกะ
สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับ เอ้ยอีแม่แต่ว่าอีแม่แก่แล้วแล้วนะมันบัดใจอ่ะ
อ๋ออ๋อ มาใจกะ
บัดใจ
มาใจถนอมศรี
เมินนะรู้เปียนามสกุลมาแต่งงานใหม่ๆ
แม่บอกเคยเป็นครูอยู่เกษตรแม่โจ้
บ่เคย เออบ่ได้เป็น
ไม่ใช่อ่ะ เรามาผิดเป้าคนนี้ไม่ใช่ เพราะ
อันนี้เรา
ลูกใจเปิ้นอยู่สุพรรณ จะมาโตยหาแม่เปิ้นบอกว่าชื่อ
เออ อันนี้ลูกชายอยู่จังหวัดตรังบุญ
อยู่จังหวัด
แต่ก่อนแม่ใจคำดวงดาวกะ
อืม สมัยเออสมัยเมื่อไปสาวอะ
สาวๆแหละ แต่คำดวงดาวนี่มีนักก่อ
หลายก้า
หลายแหละ
บ้าน ปุ้นก็มีอันตีนดอยนะไอ้สีเสิร์ชเขาอะลูกเปิ้นจะชื่อถนอมศรีก็ แต่ไอ้สีเสิร์ชเขานี่เปิ้นอยู่ปุ้นเนอดอยสะเก็ดปุ้น
อันนี้ผมอ่ะมาจากเพจอีจันเป็นเพจตามหาคนพลัดพรากจากกันเนี่ยแม่ คือ มีลูกชายที่อยู่ สุพรรณป้าจายคนหนึ่งเขาอายุสี่สิบสามปีละร้องเรียนมาที่เพจนี่บอกว่าอยากจะให้ช่วยตามหาแม่ให้หน่อย พ่อเปิ้นบอกว่าพ่อเปิ้นเสียไปละบอกข้อมูลว่าแม่ เกยชื่อถนอมศรีคำดวงดาวเอี่ยแม่
เจ้า
วันนี้ผมก็ไปเช็คพอ มันก็มีถนอมศรีคำดวงดาวขึ้นมาสองคนแต่กี้ไปหมู่สิบสามมาเปิ้นแบบเปิ้นเปิ้นวัดใจ
อันนี้ก็บ่เคยได้ยินเนอะเจ้า บ่มีบ่มีญาติตั้งไกลๆเจ้าอู้ตรงๆเนี่ยเนาะ อืม
บ่แม่นบ่แม่นแม่กะ
มา มาแม่นเจ้า ยายก็ยังบ่รู้จักเนาะพ่อหลวงเนาะ เออบ่เคยรู้ว่ายายเคยไปอยู่ที่ไหนไกลๆอืม
เกิดมาก็ชื่อถนอมศรีคำดวงดาวนะ แล้วเปลี่ยนตอนเอาสามีมา
แม่เคยเป็นอาจารย์
เป็นครับแต่ก่อน
เป็น
บะบะบะให้เป็น
คล้ายๆว่าไปช่วยเปิ้นสอนหนังสือนี่เคยไปเจ้า
ไปครับเป็นอาจารย์ที่ว่าเปิ้นให้เป็นครูแล้วบอกให้เป็นนี่
อยู่นี่ อยู่บ้านหมู่ห้านี่เจ้าโรงเรียนกอกมน
โรงเรียนอะไรอย่างก็กอก
โรงกอกมนนะเนาะ
ครับข้อมูล
ศรีสวัสดิ์อะเนาะเปิ้นห้องมาเดียวเนี่ย
สรุปว่าสองชื่อที่เราได้มา ไม่ใช่ถนอมศรีคำดวงดาวคนที่เราตามหานะไม่ใช่แม่ของพระสุเมธทั้งสองคนเลยพอเล่าเรื่องที่พระสุเมธเล่าให้เราฟังแล้วก็มาเล่าให้แม่เขาฟังก็แม่ก็บอกไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยเนาะ
เจ้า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 
ตอนนี้เรากลับมาตั้งหลักอยู่ที่เทศบาลตำบลสันภูเลยใช่ไหม ก็ไม่เจอไม่ใช่ทั้งสองคนที่เราได้ข้อมูลมานะเดี๋ยว พ่อกำนันของหมู่สิบสาม ให้มาประชุมกันใหม่เดี๋ยวจะเอากันยังไงกันจะไปตามเออจะไปเอาจะเอายังไงกันจะไปตามหาแม่ถนอมศรี คำดวงดาวอะไรยังไงเดี๋ยวประชุมทีมกันก่อนโอ้ยเครียดหลายเด้ แม่เคยเป็นครูก่อน
เคย จบแค่ป สี่เนี่ยโรงเรียนหลวงอ่ะ
แล้วไปทำงานกรุงเทพเหรอ
เจ้าทำงานเทพห้าปี
สุพรรณก็จะ
เคย
หลานสำเร็จเนอะช่วยคนได้เนอะลูกเนอะ
ครับสาธุแม่ คำดวงดาวโผล่มาออกมาออกมาเนาะ
มีมีคำดวงดาวนี่นะปูนี่
ลงเพจ
ก็คำดวงดาวเหรอ
มีกำลังใจขึ้นมาอีกหนึ่งกะปริ
ไม่แล้วก่อนหน้านี้แม่ว่าไงนะ
มาตั้งสั่งหาละลูกเอ้ย มันนี่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ หากันใหม่สู้กันต่อ
จะสักร้อยกี่คำดวงดาวกัน
ไป
อีจันลานเทพสู้
เชียร์เชียร์ด้วยนะคะ
เมื่อคืนนี้เราโทรหาพี่ไก่นะครับพี่สาวของพระสุเมธไม่ติดไม่มีคนรับตอนนี้สามารถติดต่อได้แล้วเดี๋ยวเราลอง ติดต่อไปคุยกับเขาอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้เบาะแสเกี่ยวกับแม่ถนอมศรีคำดวงดาวเพิ่มเติมหรือเปล่านะจ๊ะกดโทรเลยจ้ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
แม่เนี่ยเขาเนี่ยเป็นครูเขาเนี่ยเป็นคนฉลาด คือเขารู้ว่าลกลากอยู่ที่ไหนเขายังไม่มาเลยจะไปตามหาเขาทำไม